ป้าทำไมลูก เข้าไปทำไม
มึงเข้าเวรตอนเย็นใช่ป่ะ
เข้าไปทำไมลูก เข้าไปทำไม เข้าไปในป่าทำไมลูก หนูจะเข้าไปในป่าทำไมลูกสาว เข้าไปทำไมอะลูก ออกมา จะไปตัดตะไคร้ให้ย่าหรือไง ขัน เดี๋ยวบาดมือ มีตังตะไคร้บาดมือแล้วเอาออกมาเอาพอไปนะเอา ออกมา เข้าไปในดงตะไคร้ทำไมอะลูก ตะไคร้กับกล้วยที่มีตังปลูกไว้โตแล้วนะครับตอนนี้นะครับ โตมากแล้วนะครับ เข้าไปทำไม ออกมา เจ็บมงเจ็บมือหมดไปเอาน้ำมาลดดิเอาน้ำมาลดตะไคร้นี่ไปเร็ว ถูจ้าก่อนเร็วถูจ้า อย่าไปตากแดดทำไม มานี่ ไปรดน้ำตะไคร้ป่ะเร็ว ไปนู่นเดี๋ยวพ่อเปิดน้ำให้ป่ะ รดแค่นั้นพอแค่นั้นพอแค่นั้นพอ รดน้ำตะไคร้ อย่าลงไปอย่าลงไปเดี๋ยวเปื้อน พอบอกว่าเดี๋ยวเปื้อนไง ถ้ารดอย่างนี้พ่อปิดน้ำนะ ถ้าทำอย่างนี้พ่อปิดน้ำนะ